ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
รีวิวที่พักกันค่ะโซเนวา นี่เลยจ้า ว้ายอ่ะ ใหญ่โตมโหฬารเวอร์ มีสไลด์สุด นี่ ใหญ่มากแก รีวิววันนี้ก็ไม่หมดหรอก3 นาทีมีไม่พอ แกห้องมันจึ้งสะอึ้งมากเลยดูดิ เห็นปะ นี่ทะเลมัลดีฟส์เมาใจ ต่อค่ะ นี่ห้องทำงานค่ะ ที่นอนนะแก เดี๋ยวที่จึ้งกว่านะ เดี๋ยวแกรอดูนะ ชมนกชมไม้ได้ไหม เปิดหลังคานอนไปเลยสิจ้าอุ้ยตายแล้ว ก็เปิดหลังคานอนไปเลยแก มันเกินเรื่องไหมล่ะ มันเกินนะปิดก่อนฝนมันจะตก นี่ ยังไม่หมดยังไม่หมด อันนี้ห้องจิ๋ว อันนี้ห้องน้ำค่ะ ปึ๊บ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 ห้องแต่งตัวค่ะ หอยังไม่หมดค่ะ แปรงฟันไปเลยจ้าตรงนี้ยังค่ะ ห้องน้ำค่ะ และ ห้องน้ำด้านนอกค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดเธอลงไปเล่นน้ำได้นะ น้ำทะเลเธอก็ลงไปเล่นได้ยังไม่หมด ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ ทาดานนี่จ้า เห็นไหมอุ้ยเอ้าใครยืนอยู่ตรงนั้น พีทยืนอยู่ตรงนั้น แกมันน่ารักมากแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วฉันรอฉลามอ่ะฉันรอปลาไม่มีใครมาสักตัว มีแต่ผู้ชาย ตึ๊ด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 แกมันสวยมากใครมีโอกาสต้องทุนทรัพย์ถึงต้องมา นี่อ่ะมีทุกอย่าง มีทุกอย่าง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่ รับประทานอาหารค่ะท่ามกลางน้ำทะเล และ รู และ รู ทัน ฉันรีวิวแบบเร็วนิดนึงนะเพราะว่า TikTok มันให้แค่3 นาทีอะแกโอเค ฉันเริ่มเหนื่อยละ ฉันจะรีบขึ้น ก่อนขึ้น ทุลักทุเลโอ๊ยถึงแล้วข้างบน ก็สไลเดอร์ไปเลยสิจ้าแม่ ก็สไลเดอร์ลงไปเลยวู้ลงไปเลยจ้า นี่ใครอยากให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ เม้นจ้ะ เม้นเนาะ เม้นเอา เพราะว่า TikTok มันให้3 นาที ซึ่งหอบแล้ว โอเคป่ะ สวยมากเลยอ่ะฟินอ่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ